สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ รายการวิทยุระดับตำนานขั้นเทพ Smile Radio ผู้สร้างมาตรฐานความทันสมัยให้วงการวิทยุไทย จนกลายเป็นตำนานผู้นำรายการและดีเจ เตรียมพร้อมกลับมาสร้างรอยยิ้มกับเพลงเพราะๆให้หายคิดถึงกันอีกครั้ง ภายในงานเปิดตัว Smile Radio FM เก้าสิบแปด ได้เกิดปรากฏการณ์รวมตัวของสุดยอดนักจัดรายการวิทยุ กลับมาร่วมสร้างรอยยิ้มและความสุข ให้คนฟังรุ่นใหญ่และรุ่นเก๋ได้ใจพองโตกันอีกครั้ง
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เราทุกคนก็ คิดว่าเฮ้ยเป็นสิ่งที่ดีอ่ะคือเรานั่งคุยกันประชุมกันแล้วก็ช่วยกันคิดแล้วเผอิญแปลกมากตรงที่ว่าเราคิดคล้ายๆกัน ตอนแรกก็จะมีแค่พี่เปิ้ลพี่ติ๋วพี่เอื้องสามคนหลังจากนั้นก็มาชวนพี่รุจรุชยาภาอาภากรก็นั่งคุยกันนั่งคุยกันแล้วก็มาชวนนิมิตชวนวินิต ชวนพี่หมึกแล้วก็ชวนกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนก็เห็นด้วยเราก็เลยรวมตัวกันเป็น Smile Radio เหมือนเดิมก็จะมี จาก Night Spot บ้างแล้วก็มีจาก Smile Radio ทางวิทยุก็จะเป็น เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด Smile Radio แล้วเราก็มีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สไมล์เรดิโอ ดอท ไลฟ์ เออจริงๆแล้วเราก็เตรียมพร้อมเหมือนกันว่าเออเราก็เข้าใจว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้คนมีช่องทางให้เลือกเยอะแยะเราก็มีทั้งเว็บไซต์แล้วก็มีทั้งแอปพลิเคชันก็เป็นทั้ง Android แล้วก็ iOS แล้วก็มีทางเอ่อ Facebook มี ไอ จี มี TikTok มี YouTube มีเกือบครบค่ะมีเกือบครบเอ่อตอนนี้เราเพิ่งจะเปิดมาได้ประมาณสักเดือนเดียวเองค่ะเราก็วางแผนเอาไว้ว่าเอ่อเดี๋ยวเราจะ นึกถึง คือจริงๆแล้วเพลงมันไม่มีอายุอะนะคะ เราพอเราเล่นเพลงตั้งแต่ยุค แปดสิบ เก้าสิบ และบางทีเราก็เอา เพลงรุ่นใหม่มามามาด้วยเพราะเราเห็นว่าศิลปินรุ่นใหม่ๆก็เก่งฉะนั้นเราเอามาผสมกันแล้วก็คิดดูว่าเอ้ยอีกหน่อยเราอาจจะมีเอ่อสองเจนที่จะมาอยู่บนเวทีเดียวกันหรืออาจจะเป็นแนวเอ่อแนวเพลงที่เป็นแดนซ์ที่เป็นดิสโก้ คือเรามีเพลงสากลด้วยในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เราจึงคิดว่าวันเสาร์อาทิตย์ของเราก็แข็งแรงเพราะเรามีดีเจที่เชี่ยวชาญในด้านเพลงสากลไม่ว่าจะเป็นพี่หมึกนิมิตอลิสลาสิริชุมแสงเอ่อป๊อป เอ่อหลายคนอุ้ยแล้ววิวันจินดาเยอะแยะ ที่ที่จะมาช่วยกันทำตรงนี้ให้ให้เกิดเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ Impact ขึ้นมาคือจริงๆก็ ทุกคนคุ้นเคยกับพี่เปิ้ลก็คงคุ้นเคยเรื่องของการเป็นดีเจเป็นนักจัดรายการวิทยุคือพอมารวมตัวกันเป็น Smile Radio แล้วอ่ะมันน่าแปลกตรงที่ว่า เอ่อสามสิบปีผ่านไปพอเรากลับมาเจอกันเนี่ยมันต่อกันติดได้ง่ายมากเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเราคุ้นเคยเราเคยทำงานกันมานานแม้ว่าแต่ละคนจะแยกย้ายเติบโตกันไปใช่ไหมคะแต่พอมารวมกันเนี่ยพอมันพูดอะไรหรือคุยอะไรกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงเรื่องของดนตรีหรือเรื่องของการทำชาร์ตเพลงเรื่องของเอ่ Music Library อะไรก็ตามมันมัน มันสามารถที่จะต่อกันกลมกลืนกันมากเราจึงอยากให้ทุกคนลองฟังดูแต่ละช่วงของดีเจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจัดรายการวิทยุเนี่ยตั้งแต่ยุคยุคพี่เปิ้ลตั้งแต่สมัย Smile Radio ตั้งแต่ แปดสิบแปด จนถึงปัจจุบันก็เปลี่ยนไปปัจจุบันมีการนำเอาเทคโนโลยีหรือว่าวิธีวิวัฒนาการใหม่ๆมาใช้เขาเรียกว่าระบบ อาร์ ซี เอส ที่แบบตอบเราเราจะทำเพลงขึ้นมาเลยเป็นคอมพิวเตอร์แต่พอมาเป็น Smile Radio ยุคนี้เราเลือกเพลงกันเอง เรา เราบางคนมองว่าเฮ้ยแล้วจะเสียเวลาไหมทุกคนเรื่องเลือกเพลงคือมีความสุขมากเลยคนฟังบางทีบางทีเล่นเพลงอยู่แล้วคนฟังนึกได้ว่าพี่ลองต่อกับเพลงนี้สิเราก็คิดว่าเฮ้ยจริงด้วยว่ะต้องต่อกับเพลงนี้เราก็รีบหาเพลงกันเลยอ่ะซึ่งแบบ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นความสด ของดีเจทุกคนที่เรามีความตั้งใจอยากทำงานนี้ และเราคิดว่าทุกคนรู้สึกเหมือนเหมือนกันอยากให้คนฟังได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้ ก็คุณผู้ฟังลองติดตามดูทางวิทยุก็ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด Smile Radio ถ้าฟังทางเว็บไซต์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท สไมล์เรดิโอ ดอท ไลฟ์ ตอนนี้แอปพลิเคชันมาแล้วจะเป็น Android หรือ iOS ก็เชื่อมต่อกันได้เชื่อมต่อทุกรอยยิ้มทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนติดตาม Smile Radio ได้